Happy ดีออก
ว่าไงเนี่ยจะจ่ายค่าข้าวเมื่อไหร่
รัฐบาลกำลังกู้เงินมาให้อีกไม่นานหรอก
ก็ไหนธนาคารเขาไม่กล้าปล่อยกู้นี่มันผิดกฎหมาย
กล้าสิเครดิตรัฐบาลดีจะตายพวกที่ตื่นตูมไปถอนเงินแค่จิ๊บจอยถอนแบงค์ไหนเดี๋ยวผมพาคนไปฝากแบงค์นั้นฝากให้เท่ากับที่ถอนไปเลย
เขาถอนกันหลายหมื่นล้านเลยนะจะพอเหรอ
เรามีกันตั้ง15 ล้านเสียงแค่นี้จิ๊บจิ๊บนะแหม
ตกลงว่าชาวนาเนี่ยจะได้เงินแน่ๆใช่ไหม
ได้สิได้แน่ๆมีใบประทวนแล้วนี่มีใบประทวนน่ะได้เงินแน่นอนรัฐบาลไม่โกงหรอก
งั้นก็ไม่ต้องขนคนไปฝากเงินในธนาคารหรอกมันเสียเวลา
อ้าวทำไมล่ะไม่อยากให้ธนาคารปล่อยกู้เหรอ
ใช่ไม่ต้องกู้ไม่ต้องกู้มาจ่ายชาวนาเลย
อย่าบอกนะว่าจะให้ขายข้าวขายข้าวมันต้องใช้เวลานะ
ไม่ต้องขายข้าวด้วย
อ้าวแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาให้ชาวนาล่ะ
ก็ท่านตู่บอกว่ามีใบประทวนเนี่ยได้เงินแน่นอนรัฐบาลไม่โกงใช่ไหม
ใช่เลยได้เงินแน่ๆ
ท่านตู่ก็เอาเงินเนี่ยที่จะไปฝากธนาคารเนี่ยมาจำนำใบประทวนชาวนาซะชาวนาได้เงินทันทีไม่ต้องกลัวโดนโกงนะมีใบประทวนน่ะได้เงินแน่นอน
คิดไปเองหรือเปล่าคิดไปเองเปล่าฮะคิดไปเองหรือเปล่า